อย่าเปิดรับตัวแทนถ้าคุณยังไม่รู้เรื่องนี้ค่ะ รู้เรื่องที่หนึ่งค่ะ คุณต้องรู้ว่าคนที่จะมาเป็นตัวแทนเนี่ยเขาต้องการอะไร ถ้ารู้ความต้องการเราก็ให้ในสิ่งที่เขาอยากได้ เขาก็จะทุ่มเททำงานกับเราค่ะ ข้อที่2เราต้องรู้ว่าคนแบบไหนที่เขาอยากจะมาเป็นตัวแทนเรา เช่น คนทำงานประจำ คนที่เป็นแม่บ้าน เด็กจบใหม่ คนที่ต้องการทำเป็นอาชีพเสริม หรือคนที่ต้องการทำเป็นอาชีพหลัก เพราะถ้าเรารู้ค่ะ เราจะได้ทำคอนเทนต์ส่งตรงไปยังลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเราได้ ข้อที่3ค่ะ เราจะต้องเก่งคน เพราะคนคือกลไกสำคัญนะคะ เราต้องหาคน เราต้องหาทีม และที่สำคัญคือเราทำธุรกิจนะคะ ยังไงก็ต้องเกี่ยวข้องกับคน ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งค่ะ ถ้าเราสามารถบริหารจัดการคนได้เก่ง แบรนด์เราก็มีโอกาสเติบโตนะคะ ข้อที่4ค่ะ เราจะต้องเก่งในเรื่องของการตลาด เพราะการตลาดที่เราทำหนึ่งครั้งทำให้เราขายสินค้าได้ตลอด แต่ถ้าเรื่องนี้เราไม่เก่ง เราก็จ้างคนเก่งมาช่วยทำมาช่วยคิด มาช่วยวางแผนให้ค่ะ ข้อที่5เราต้องรู้ว่าเราเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างในฐานะของคนเป็นเจ้าของแบรนด์ เราเปิดแบรนด์ใหม่มา1เดือนถึง6เดือนแรก เราต้องทำยังไง ต้องมีงบประมาณเท่าไหร่ ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ถ้าไม่รู้ก็ต้องเรียนรู้ หรือหาที่ปรึกษาเก่งๆค่ะมาช่วย เพราะมันจะทำให้เราไม่เสียเงินฟรีนะคะ พอมาถึงข้อนี้แล้วเนี่ยอยากจะแชร์ประสบการณ์ให้น้องๆที่เป็นเจ้าของแบรนด์มือใหม่ฟังนิดหนึ่งนะคะ พี่หญิงเนี่ยไป consult แบรนด์ระบบตัวแทนมาที่หนึ่งนะคะ ก่อนที่เขาจะมาเจอพี่หญิงเนี่ยเขาก็มีไปปรึกษาโค้ชท่านอื่น ในส่วนของการทำงานคือโค้ชก็จะมีการแนะนำว่าจะต้องมีการจัดประชุม จะต้องมีการจัด gala dinner จะต้องไปจัดที่พารากอนจ้างดารามาเยอะๆนู่นนี่นั่น ครั้งแรกเลยเนี่ยเสียค่าใช้จ่ายไปอยู่ที่ประมาณ 1.6 ล้าน ปิดการขายได้มาแค่ 20,000 แต่โชคดีนะคะที่เขามีต้นทุนเยอะสายป่านเขายาว เขาก็ไม่ถึงกับเจ๊ง แต่ก็รู้สึกว่า fail แล้วเขาเข้ามาปรึกษาพี่หญิง สิ่งที่พี่หญิงบอกกับสิ่งที่อีกคนนึงบอกมันค่อนข้างสวนทางกัน เขาก็เลยเล่าให้พี่หญิงฟัง พี่หญิงอยู่ในระบบตัวแทนมา 23 ปี พี่หญิงรู้ค่ะว่าในช่วงแรกที่เราจะต้องเริ่มต้นหาคนเข้ามา เราจะต้องทำอะไรนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่เราคิดว่ามันคือการสร้างภาพแล้วจะดึงคนเข้ามาได้ การสร้างภาพถ้ามันไม่สามารถสร้างผลลัพธ์ให้ได้ จะทำให้เราเสียเงินฟรี แล้วที่สำคัญค่ะ เราอาจจะเจ๊งก่อนโต หรือเราอาจจะไม่อยากไปต่อเพราะใจเราฝ่อลงนะคะและข้อสุดท้ายค่ะ สินค้าที่เราจะทำขายนะคะ มันต้องดีจริงๆ ผลิตสินค้าดีจริงๆออกมาขายค่ะ อันนี้เนี่ยการตลาดมันจะทำให้สินค้าเนี่ยขายครั้งแรกได้ การทำสินค้าดีๆ จะทำให้เราขายครั้งต่อไปได้ง่าย และที่สำคัญค่ะ ตัวแทนของเรา เมื่อลูกค้าเกิดการซื้อซ้ำ ตัวแทนก็จะลดต้นทุนในการทำการตลาดของเขาด้วยเช่นกันนะคะ ดังนั้นอยากทำแบรนด์ อย่าปรึกษา คนที่เขาไม่เคยทำหรืออย่าปรึกษาคนที่เขารู้แต่ทฤษฎีแต่ไม่เคยลงสนามปฏิบัติจริงเพราะว่าเขาอาจจะให้คำแนะนำของคุณแบบภาพลวงหรือเขามโนขึ้นนะคะพี่หญิงอยากจะบอกน้องๆค่ะว่าความรู้เท่านั้นที่จะทำให้เรารอดในวงการธุรกิจค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ